อายกินหัวเป็ด อ่ะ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 ไม่เอากินหัวเป็ด อ่ะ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 ไม่กินหัวเป็ดนะ อ่ะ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 โอ๊ยเป็ดร้องแล้วเป็ดร้องแล้ว กินพุงกินพุงกินพุง มัมเป็ด มัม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  ละ มัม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 